สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่ม.อุบลวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการนำเสนอผลงานวิจัยในการประชุมวิชาการของศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาในโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทนะครับทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับโดยผลงานของนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะครับได้คะแนนสูงอันดับหนึ่งเลยนะครับในการนำเสนอผลงานวิจัยในเรื่องของการนำ GILM criteria มาใช้ในผู้ป่วยศัลยกรรมทั่วไปนะครับและก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปพูดคุยกับตัวแทนนักศึกษาแพทย์นะครับสุธารัตน์สาธุการนะครับ หรือว่าน้องหมอตาลนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมพร้อมกันครับ และตอนนี้นะครับทุกผู้ชมผมอยู่ภายในอาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับนักศึกษาแพทย์สุธารัตน์สาธุการนะครับหรือว่าน้องหมอตาลนั่นเองอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับน้องหมอตาลครับ
สวัสดีค่ะ
ในเบื้องต้นก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้นะครับรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้
อ๋อ ก็คือด้วยความที่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ทางศูนย์แพทยศาสตร์โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เนี่ยได้ส่งงานวิจัยของนักศึกษาแพทย์ไป แล้วปรากฏว่าได้เป็นรางวัลชนะเลิศด้วย หนูก็รู้สึกว่าทั้งดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากด้วยค่ะ
อืมเพิ่มเติมข้อมูลหน่อยปัจจุบันน้องหมอตาลนี้ก็คือแพทย์ extern
ใช่ค่ะ เป็นแพทย์ extern หรือว่าเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่หกค่ะ
อ่า
ตอนนี้ก็ประจำอยู่ที่ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ ใช่
ครับแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสมาที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์นะครับ
ใช่ค่ะ พอดีมาสอบขั้นตอนที่สามด้วยค่ะ เป็นการสอบ
อืม
เพื่อประกอบใบวิชาชีพขั้นตอนที่สามด้วย แล้วก็เลยมีโอกาสได้มาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ที่ที่บอกว่าสอบเมื่อสักครู่ เขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
พูดสั้นๆก็คือ สอบใบประกอบวิชาชีพไหม
ใช่ค่ะ เป็นสอบใบประกอบวิชาชีพค่ะ ซึ่งปกติจะมีอยู่สามขั้นตอน ครั้งแรกจะเป็นช่วงปีสามค่ะ แล้วก็ครั้งที่สองจะเป็นช่วงปีห้าค่ะ
อืม
แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็จะเป็นช่วงปีหกหรือว่า extern นั่นเองค่ะ
ครับเห็นบอกว่าน้องหมอตาลนี่ก็มีคะแนนเปอร์เซ็นต์ไทนี่สูงทีเดียว
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ ก็ค่อนข้างสูงค่ะ ในช่วงขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วก็ขั้นตอนที่สอง ใช่ค่ะ
สูงประมาณเท่าไหร่
อ๋อ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ไทยที่ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งสาม ค่ะ ก็คือใช่
โอ้ โหสูงทีเดียว
ใช่
นะครับ
ใช่ค่ะก็เหนือความคาดหมายเหมือนกันค่ะ
เยอะไหมทั่วประเทศ
ก็คือปกติเขาจะเอาคะแนนของนักศึกษาแพทย์ทั่วประเทศมาเรียงกันเป็นจัดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไทล์ค่ะ ถ้าสมมติว่าอยู่เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ประมาณ
อืม
แปดสิบเก้า ก็แสดงว่าน่าจะมีประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไทล์เท่านั้นที่สูงกว่าเรา ก็ค่อนข้างที่จะสูงมาเทียบเป็นระดับประเทศเหมือนกันค่ะ
อ่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับ
ใช่ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
แต่ตอนนี้อยากจะมาร่วมแสดงความยินดีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้นะครับ อยากให้น้องหมอตาลได้พูดถึงหน่อยครับ ในเรื่องของรางวัลที่เราได้รับในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเราได้รับในการประชุมวิชาการจัดขึ้นที่ไหนนะ
อ๋อ ปีนี้จัดขึ้นที่ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ใช่ค่ะ คือปกติงานประชุมวิชาการนี้เนี่ย ก็คือเขาจะรวมศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาทั่วประเทศเลยมาจัดเป็นประจำทุกๆปีค่ะ แล้วก็ปีนี้เป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้ว แต่ว่าพอดีว่าเผอิญเป็นปีแรกที่ทางศูนย์แพทยศาสตร์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เนี่ยส่งงานวิจัยของนักศึกษาแพทย์เข้าร่วมค่ะ แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมในงานนี้ก็จะมีทั้งนักศึกษาแพทย์ เป็นนิสิตแพทย์ แล้วก็มีทั้งท่านอาจารย์แพทย์ค่ะ แล้วก็เป็นนักวิชาการสาธารณสุขเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาในศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาต่างๆค่ะ ใช่
แล้วเขามีรูปแบบในการนำเสนอผลงานยังไงครับ
อ๋อ ปีนี้ก็จะมีทั้งเป็นแบบ poster presentation แล้วก็เป็นแบบ oral presentation ค่ะ แล้วพอดีของหนูที่เข้าร่วมเป็นแบบ oral presentation ค่ะ ก็คือนำเสนอปากเปล่า
เห็นบอกว่าผลงานที่เรานำเสนอนี้โดดเด่นมากนะครับ เป็นครั้งแรกของประเทศเลย เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ
ใช่ อ๋อ ก็คือพวกหนูทำเกี่ยวกับการเปรียบเทียบความสามารถในการประเมินภาวะทุพโภชนาการ ระหว่างการใช้ Nutrition Alert Form แล้วก็ GILM Criteria ค่ะ แล้วก็เราเลือกใช้เป็นผู้ป่วยที่อยู่แผนกศัลยกรรมทั่วไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เองค่ะ ก็คือที่ว่าโดดเด่นเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยคือพวกหนูเจอปัญหามาจากที่เวลาที่ไปลาวอร์ด เวลาที่ไปทำงานที่วอร์ดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีผู้ป่วยที่เขามีภาวะทุพโภชนาการ หรือว่าภาวะที่มีการขาดสารอาหารอยู่เดิม แล้วซึ่งภาวะนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อการรักษาด้วย แต่ว่าเวลาที่เราจะประเมินผู้ป่วยแต่ละคนว่าเขาจะมีภาวะขาดสารอาหารไหมเนี่ย มันจะมีเครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน พารามิเตอร์ในการประเมินค่อนข้างที่จะหลายตัว แต่พอดีว่าองค์กร GLIM เนี่ยเขามีประกาศใช้ criteria ตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งพารามิเตอร์ในการประเมินมันน้อยกว่า แต่ว่ายังไม่เคยมีใครเอามาใช้ในประเทศไทยเลย พวกหนูก็เลย เอ๊ะ มันดูน่าสนใจนะ เราลองเอามาใช้กับที่โรงพยาบาลเราไหม มันก็เลยกลายเป็นงานวิจัยชิ้นแรกในประเทศไทยเลยค่ะ ที่ได้เอา GILM criteria เข้ามาใช้ในประเทศไทยค่ะ
แล้วทีมวิจัยเราเยอะไหมกี่คน
อ๋อ ทีมวิจัยพวกหนูจะมีทั้งหมด สี่ คนค่ะ โดยมีหนูนักศึกษาแพทย์สุธารัตน์สาธุการเป็นหัวหน้าในการวิจัยค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนนักศึกษาแพทย์วรพนิชโพธิขำ นักศึกษาแพทย์กัญญาภัคอมรกุล แล้วก็นักศึกษาแพทย์ธัญพรชาติกิติคุณวงศ์ร่วมด้วยค่ะ
แต่ว่าน้องมอตานี่จะเป็นตัวแทนในการนำเสนอ
ใช่ค่ะ เป็นตัวแทนในการนำเสนองานวิจัยแบบ oral ในครั้งนี้ค่ะ
เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็คือจะถูกบีบด้วยระยะเวลาค่ะ แล้วก็จะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ที่ท่านคร่ำหวอดในวงการนี้มาค่อนข้างที่จะนานค่ะ ท่านก็จะค่อนข้างที่จะดูละเอียดในทุกๆจุดเลย แล้วก็ท่านจะให้คำแนะนำมา แล้วก็ช่วยในการต่อยอดงานวิจัยของเราได้ค่อนข้างมาก อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทั้งทุกๆท่านเลยค่ะ
พอทราบว่าผลงานวิจัยของเราได้รับรางวัล เป็นยังไงพวกเราทีมนักวิจัย
ก็คือตอนนั้นคือทีมนักวิจัยคือเฮพร้อมกันแบบดีใจมากค่ะ เพราะว่าคือตอนที่เราไปนำเสนอค่ะ มันมีทั้งอาจารย์แพทย์ก็ร่วมแข่งขันในงานนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีทั้งนิสิตแพทย์ ซึ่งส่วนใหญ่นิสิตแพทย์จะน้อยค่ะ แล้วพวกเราก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่างานวิจัยของเราจะมีแบบ Impact ถึงขั้นได้รางวัลชนะเลิศมาค่ะ คือตอนนั้นแบบทีมวิจัยก็คือแบบกอดคอกัน แล้วก็แบบดีใจมาก มีแบบน้ำตาคลอด้วยค่ะ ใช่
ทางด้านของศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาที่ที่สรรพสิทธิ์ล่ะ
ค่ะที่
ท่านว่ายังไงบ้าง
อ๋อ ก็คือเขาโทรสายตรงมาหาหนูเลยว่าเอ้ยของเราได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ แล้วเขาก็เหมือนจะเชิญให้ไปแบบถ่ายรูปแล้วก็รับรางวัลกับผู้อำนวยการศูนย์แพทย์อีกทีนึงเมื่อใบประกาศมาถึงค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะมีการชื่นชมยินดีกันอีกครั้งอยู่ค่ะ
แล้ว คุณพ่อคุณแม่ล่ะเป็นไงบ้าง ดีใจไหม
<laughs> คุณพ่อคุณแม่ดีใจมาก คือหนูต้องบอกก่อนว่าหนูเซอร์ไพรส์ท่านมาก คือหนูไม่ได้แจ้งท่านมาก่อนว่าหนูจะส่งค่ะ แต่ว่าพอได้รางวัลแล้วหนูถึงไปบอกพวกท่าน พวกท่านก็เลยแบบมาถามรายละเอียดทีหลัง ใช่ค่ะ แต่ว่าพวกท่านก็ดีใจไม่แพ้กันค่ะ
เพิ่มเติมข้อมูลหน่อย คุณพ่อคุณแม่ที่ไหนนะ
อ๋อ คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ทำงานอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นคุณครูทั้งคู่เลยค่ะ
สำหรับลูกคนนี้ของแม่นะคะ แม่ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ชื่นชมอยู่ ที่เขาเป็นเด็กดี มีความใฝ่รู้ มีความตั้งใจเรียน ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่มีจนมาถึงจุดๆนี้ได้ แม่ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ อยากจะบอกเขาว่าให้เขาทำแบบนี้ รักษามาตรฐานที่มีอยู่ตอนนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ตั้งใจแบบนี้ไป จนถึงจุดหมายปลายฝันค่ะก็แล้วก็ขออวยพรให้เขาประสบผลดังใจหวังทุกๆเรื่อง ถึงแม้จะมีสิ่งใดเข้ามาก็ให้เขามีความมุ่งมั่นฝ่าฟันไปให้ได้ค่ะ
เพิ่มเติมในในเรื่องของผลงานวิจัยของเรานี้ เราสามารถที่จะนำต่อยอดไปทำอะไรยังไงต่อไปได้อีกครับ
อ๋อ ก็คืองานวิจัยเนี่ย ถ้าสมมติจะต่อยอดก็คือเอาเอาการประเมินวิธีประเมินภาวะทุพโภชนาการแบบใหม่เอามาใช้กับโรงพยาบาลเราได้เลย แล้วก็สามารถต่อยอดใช้กับโรงพยาบาลอื่นที่มีบริบทอื่นๆที่ต่างกันได้ด้วยค่ะ ก็คือแบบเหมือนนำเอา criteria ใหม่มาใช้กับที่ประเทศไทยได้เลย ใช่ค่ะ
ครับ น้องหมอตาลคิดว่าความสำเร็จในครั้งนี้เกิดจากอะไรบ้าง
อ๋อ ความสำเร็จในครั้งนี้ก็คือเกิดจากหนึ่งการมองเห็นปัญหาค่ะ เพราะว่าเรามองเห็นปัญหาแล้วเราไม่ปล่อยผ่าน เรามุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาในจุดนั้น แล้วก็คือสองมีความอดทน แล้วก็ไม่ย่อท้อ แล้วก็มีความที่จะใฝ่รู้ว่าปัญหานี้เกิดจากอะไร แล้วเราจะสามารถแก้ไขปัญหา หรือว่ามีไอเดียในการจัดการกับปัญหาตรงนั้นยังไงค่ะ แล้วก็สามก็คือมีเรามีทีมเวิร์กที่ดีค่ะ ก็คือทุกๆคนเนี่ยก็คือเข้าใจถึงตัวงานวิจัย แล้วก็ช่วยกันทำงานวิจัยให้บรรลุถึงเป้าหมายค่ะ ต้องบอกก่อนว่างานวิจัยนี้เนี่ยคือมันเป็นงานวิจัยที่อยู่ในรายวิชาหนึ่งอยู่แล้ว ที่เราจะต้องเรียนทุกๆคนในชั้นชั้นแพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกค่ะ แล้วพอดีพวกหนูคุยกันว่า ถ้าสมมติว่าเราได้ทำงานวิจัยครั้งหนึ่งแล้วทำไมเราไม่ทำให้มันดีๆไปเลยใช่พวกหนูก็เลยตั้งใจกับงานวิจัยชิ้นนี้มากค่ะ
อืม
แล้วพอตั้งใจมันก็ผลลัพธ์มันออกมาค่อนข้างที่จะดีอย่างที่ตั้งใจไว้ แล้วก็สามารถนำเอาไปต่อยอดในหลายๆเวทีได้ด้วยค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวจะติดตามข้อมูลงานวิจัยดีๆแบบนี้นะครับ เป็นครั้งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ที่นำมาใช้นั่นเองในส่วนของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
GILM criteria นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมนักวิจัยนะครับโดยเฉพาะยิ่งน้องหมอตาลนะครับเป็นหัวหน้านักวิจัย
ใช่ค่ะ เป็นหัวหน้าทีมวิจัยค่ะ
อืม ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับศูนย์แพทยศาสตร์นะครับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์รวมถึงมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอมาเพิ่มเติมข้อมูลหน่อยนะครับตอนนี้น้องหมอตาลนี้ก็คือแพทย์ extern
ใช่ค่ะ เป็น
ยังไงเดี๋ยวเพิ่มเติมหน่อยบางทีหลายคนสับสน extern intern ชั้นคลินิก
อ๋อ
ยังไงบ้างเรียนแพทย์น้องหมอตาล
อ๋อ อ๋อ ใช่ค่ะ ปกติเรียนแพทย์เนี่ยมันจะแบ่งหลักๆเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงแรกก็คือชั้นปีที่หนึ่ง สอง สาม เราจะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยค่ะ
อืม
เราจะเรียกว่าเป็นชั้น pre clinic pre ก็คือก่อน คลินิกก็คือก่อนที่จะขึ้นชั้นคลินิกนั่นเอง
อืม
แล้วก็ช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงชั้นปีที่สี่ ห้า หก อันนี้ก็คือเป็นช่วงชั้นคลินิกแล้วที่เราจะต้องไปเรียนที่โรงพยาบาลไปเจอกับผู้ป่วยจริง ได้รักษาได้มีการซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้จริงๆค่ะ จะแบ่งเป็นสองช่วง แล้วพอขึ้นชั้นปีที่หกเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่หกหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า extern นั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ
ครับหลังจากปีหกแล้วเป็นแพทย์อะไร
อ๋อ หลังจากจบชั้นปีที่หกเป็นแพทย์ใช้ทุนปีหนึ่งเราก็จะเรียกว่าเป็น intern ค่ะ
ครับ
ใช่ จะใช้คำต่างกันเล็กน้อย
ปีต่อไปนี้ intern นี้ต้องต้องยังไงบ้างไปใช้ทุนที่ไหนนะ
อ๋อ คือโครงการของหนูจะเป็นโครงการ ซี เพิร์ด ค่ะ หรือว่าเป็นโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท ดังนั้นก็จะกลับไปใช้ทุนที่ภูมิลำเนาเลย อย่างของหนูอยู่ที่ศรีสะเกษหนูก็ต้องกลับไปใช้ทุนที่ศรีสะเกษในช่วง intern ค่ะ
แล้วเรื่องของการเรียนล่ะครับเป็นยังไงบ้างปีสี่ ห้า หกที่ศูนย์แพทยศาสตร์นี้เขาเรียนยังไง
อ๋อสำหรับชั้นคลินิกเนี่ยจะค่อนข้างต่างจาก pre-clinic ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็คือถ้า pre-clinic เราก็จะมีเลคเชอร์มีแลบใช่ไหมคะ แล้วก็มีสอบในเป็นช่วงๆแล้วแต่เรียนจบ แต่ถ้าเป็นชั้นคลินิกเนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยจะเป็นการทำงานจริงเลยค่ะ เราจะเจอผู้ป่วยจริง ซักประวัติจริง ตรวจร่างกายจริง แล้วก็ทำหัตถการกับคนไข้จริงเลย เราจะได้มีส่วนร่วมในการรักษาตั้งแต่ตอนที่คนไข้เข้ามาจนกระทั่งคนไข้หายแล้วก็จบออกไปเลยค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนั้นเลย แล้วการเรียนจะค่อนข้างจะแตกต่างกันมาก แต่ว่าชั้นคลินิกมันจะสนุกตรงที่ว่าเราจะเอาความรู้ตอนที่เราเรียนชั้น pre-clinic มาประยุกต์ใช้กับคนไข้จริงๆค่ะ แล้วเราจะรู้สึกภูมิใจมากว่าเอ้ยเรามีส่วนร่วมที่ทำให้เขาสามารถหายจากโรคที่เขาเป็นอยู่ได้ค่ะ ใช่
เป็นยังไงไปเจอกับคนไข้จริงคุณ
ใช่ค่ะ
น้องหมอตาลได้พูดคุยกับคนไข้แล้วแตกต่างจากเรื่องของการเรียนปกติไหม
ใช่ค่ะต่างมากเลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เวลาที่เราไปซักประวัติไปไปตรวจคนไข้เนี่ยเราก็จะต้องใช้เทคนิคหลายๆอย่างก็คือมีทั้งแบบใจเขาใจเราเราต้องเห็นใจในความเจ็บป่วยของตัวเขาด้วยเราจะเรียกว่าเป็น empathy อะค่ะกับตัวผู้ป่วยใช่ค่ะแล้วพอเราไปคุยกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มมีความไว้วางใจเรามากขึ้นแล้วเขาก็จะให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการรักษาเรามาแล้วมันเคยมีเวลาที่เรารักษาใครไปบางคนเวลาที่เขาหายหายจากโรคแล้วแล้วเขากลับบ้านอย่างเงี้ยเขาก็มาขอบคุณเราโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยปลาบปลื้มมากว่าเราก็มีส่วนช่วยที่ทำให้เขาหายจากโรคนี้ของเขาได้ด้วยใช่ค่ะ
ครับนี่ก็คือความภาคภูมิใจนะครับในการ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญนะครับในส่วนของ น้องหมอตาลนะครับก็กำลังก้าวสู่วิชาชีพแล้วนะครับโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ที่สวมเสื้ออยู่ตอนนี้ก็คือเสื้อเสื้อ
เสื้อ extern ค่ะใช่บางทีเราจะเรียกสั้นๆว่าเป็นชื่อเล่นว่าเสื้อสามารถก็คือสามารถทำได้ทุกอย่างค่ะใช่ค่ะเขาจะให้ชื่อเล่นชื่อเสื้อตัวนี้ว่าเสื้อสามารถ
อ่า extern อืม ครับ พูดเก่งมาก ช่วงเรียนนี่ที่มออุบลช่วงช่วงเรียนปีหนึ่งถึงปีสามได้ทำกิจกรรมอะไรไหม
<laughs> อ๋อ อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนค่อนข้างที่จะชอบเข้ากิจกรรมเวลามีค่ายอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นค่ายทั้งภายในคณะเองหรือว่าเป็นภายนอกคณะอย่างเงี้ยหนูก็จะชอบเข้าร่วมค่ะแล้วก็ถ้าเป็นภายในคณะหนูก็จะมีโอกาสได้รับเลือกให้เป็น เอ็ม ซี บ้างแล้วก็เป็นแบบผู้ให้เป็นวิทยากรในแต่ละฐานฐานบ้างใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยมีโอกาสได้ทำหน้าที่ในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร
ครับ อ่ะ แล้วก็คงฝากถึงหน่อยนะครับเผื่อว่าน้องนักเรียนที่ สนใจอยากจะศึกษาด้านนี้นะครับ น้องหมอตาลอยากจะฝากอะไรบ้างครับน้องมัธยมครับ
อ๋อได้เลยค่ะงั้นขออนุญาตแทนตัวเองว่าพี่นะคะแล้วก็จะพูดกับน้องๆทุกๆคนนะคะก็คือต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติว่าน้องสนใจที่จะมาเรียนทางฝั่งวิทยาศาสตร์สุขภาพจริงๆเนี่ยคือการเรียนของเราอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มีแบบแค่เรียนเลคเชอร์เพียงอย่างเดียวนะคะเพราะว่าพอน้องขึ้นมาในชั้นคลินิกเนี่ยน้องก็ได้เจอคนไข้จริงได้ซักประวัติได้ทำหัตถการอะไรกับคนไข้จริงๆเลยน้องจะมีความรู้สึกที่แบบภาคภูมิใจเวลาที่เราสามารถทำให้มีส่วนร่วมทำให้คนไข้คนนี้เขาหายจากโรคนั้นที่เขาเป็นอยู่เลยแล้วเขาจะรู้สึกแบบซาบซึ้งในสิ่งที่เราทำให้แล้วเขาก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราเขาจะทำเหมือนกับเราเป็นคุณหมอจริงๆเลยค่ะซึ่งความรู้สึกตอนนั้นมันมันอธิบายด้วยคำพูดไม่ได้อยากให้น้องๆได้มาลองสัมผัสด้วยตัวเองค่ะแล้วถ้าสมมติว่าน้องอยากเข้ามาในในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพอย่างนี้นะคะก็ให้น้องลองศึกษาว่าในแต่ละสถาบันที่น้องอยากเข้าเขาใช้คะแนนอะไรบ้างแล้วเขาจะใช้เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่วิชาไหนเขาต้องการกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแล้วให้น้องเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมตัวให้ได้ตามเป้าหมายนั้นแค่นี้น้องก็จะสามารถเข้าสู่สายวิทยาศาสตร์สุขภาพแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ค่ะ
ครับ อ่ะต้องขอบคุณน้องหมอตาลอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับที่มาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์นะครับให้กับหลายๆท่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเดี๋ยวจะมาร่วมยินดีกับน้องหมอตาลอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ การสวมชุดครุยวิทยาฐานะนะครับในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับมาพร้อมกับ
อืม
แพทย์หญิงใช่ไหมใช้คำว่าแพทย์หญิงได้เลยเต็มตัว
ใช่ค่ะจะใช้คำว่าแพทย์หญิงได้
สำหรับการศึกษาช่วงไหนนะ
อ๋อถ้าตามหลักสูตรก็จะประมาณช่วงเมษาปีนี้ค่ะแต่ว่าจะเข้ารับพระรับพระราชทานปริญญาบัตรประมาณช่วงธันวาปลายปีนี้แน่นอนค่ะ
อืม ครับเดี๋ยวจะแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ
กับแพทย์หญิงสุธารัตน์สาธุการแต่ตอนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์นะครับนักศึกษาแพทย์
<laughs> ใช่ค่ะ
extern นะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าน้องหมอตาลนั่นเองนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการ
อืม
เรียนและการทำงานต่อไปในอนาคตนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับหมอตาลครับน้องหมอตาลครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับที่นี่มอบนลาไปก่อนนะครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ